กิจกรรมวันครูปีนี้มีอะไรบ้าง ลองไปชมบรรยากาศกัน เริ่มต้นด้วยการอธิษฐานขอพระเจ้าทรงนำให้กิจกรรมทุกอย่างให้ผ่านไปอย่างราบรื่น วันครูปีนี้สภานักเรียนตั้งใจจัดขึ้น เพื่อให้ศิษย์และครูได้เชื่อมความสัมพันธ์กันให้มากขึ้น ผ่านการเล่นเกม การถามตอบปัญหา ชมวิดีทัศน์ความในใจ ชมการแสดงจากศิษย์ และพี่ๆ ม.6 ก็จะมอบของที่ระลึกเล็กน้อยให้กับคุณครู เป็นการเสร็จสิ้นกิจกรรมในวันนี้
อยากขอบคุณทางสภานักเรียนนะคะที่รู้ว่า งานนี้ไม่ได้ ง่ายเลยนะคะใช้เวลาในการเตรียมงานในการทุ่มเทฝึกซ้อมทุกๆรายการ
ต้องขอบคุณทีมสภานักเรียน ขอบคุณคุณครูที่ปรึกษา ขอบคุณตัวแทนนักเรียนที่ร่วมการแสดงต่างๆ ขอบคุณคุณครูที่ทำให้เกิดวันนี้ขึ้น และแน่นอนเราจะไม่ลืมที่จะขอบคุณพระเจ้าที่ทรงให้กิจกรรมนี้สำเร็จลงด้วยดี ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืม อยากเรียนโรงเรียนประจำ เลือกเรียนที่ Sammuk นะครับ พระเจ้าอวยพรครับ